ผิวแห้งลอก เล็บหนาเหลืองไม่หายสักที ระวังอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคสะเก็ดเงิน ผิวหนังอักเสบหรือเชื้อราที่เล็บ หากคุณมีอาการเหล่านี้ควรสังเกตตัวเองนะครับ เพราะแค่ทายาอย่างเดียวคงไม่พอ การดูแลตัวเองจากภายในก็ไม่แพ้กันครับ หลีกเลี่ยงของมัน ของทอด มีน้ำตาลสูง หรือแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าหรือถุงเท้าที่ชื้น เพราะเสี่ยงเป็นโรคเชื้อราที่เล็บ ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ และดูแลผิวให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ การพักผ่อนที่เพียงพอเพื่อลดความเครียดที่เป็นสิ่งกระตุ้นอันดับต้นๆ การหลีกเลี่ยงอย่างเดียวอาจไม่พอ เราขอแนะนำอาหารเสริม Elsie ที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยฟื้นฟู บำรุงเซลล์ผิวจากภายในสู่ภายนอกให้กลับมาแข็งแรง ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ใบบัวบก ขมิ้นชัน และเห็ดหลินจือ เพราะสุขภาพผิวที่ดีเริ่มต้นได้จากภายใน อย่ารอให้ผิวคุณแย่ไปกว่านี้ และให้ Elsie ช่วยดูแลไม่ใช่แค่ผิว แต่ดีต่อตัวคุณด้วยครับ